ค่ะเดี๋ยวจะมาดูมะนาวที่ปลูกไว้นะคะ มันมันดกนะคะ แต่ว่า มันยังเขียวอยู่แล้วต้นเปลือกมันก็หนามาก
ใช่
นะ มันเลยไม่ค่อยจะมีน้ำอ่ะ แต่ว่ามันดกรถมาลูกมานี่มา มันดกมากนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีน้ำ ดูสิคะ นี่ ในที่ปลูกไว้ ใช่ไหมคะลูก
ใช่
นี่หนูจับมะนาวสิคะ มะนาวมันมีรสชาติยังไงคะ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ หนูกินได้ไหม
กินได้
จริงเหรอ
จริง ว่ากินได้นะ
แม่ก็แม่ก็กินได้ แต่แม่ไม่กินหรอก มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
มันทำให้เจ็บเข็ดฟันเลย มันเจ็บฟันมาก
มันเปรี้ยว
อืมงั้นไปดูตรงต้นนู้นสิหมดแล้วมั้ง
แล้วอ่ะ
หมดแล้วมั้งคะ
ใช่
อืม
รีบกลับบ้านก่อน
ก็มันเราปลูกไว้แค่สองต้นเองนี่นา นี่ลูกเขียว มันก็ใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีน้ำอ่ะ ดูสิดูสิ ดกด้วยนะ